วิธีกรอก Submission form ให้ประสบความสำเร็จไม่ต้องแก้บ่อย คลิปนี้เป็นคลิปที่ 4 นะคะ พูดถึงเรื่องของกลุ่มตัวอย่าง ในแบบฟอร์มของ Submission form นะคะ ก็ทุกที่นะคะ ก็จะมีให้กรอกในเรื่องของกลุ่มตัวอย่างว่าคือใครนะคะ กลุ่มตัวอย่างหรือที่เราเรียกว่า subject หรืออาสาสมัคร หรือผู้เข้าร่วมวิจัย อันนี้อันเดียวกันนะคะ คือใคร ซึ่งถ้ากรณีน้องๆที่มีกลุ่มเดียว อันนี้ไม่ค่อยมีปัญหามากนักนะคะ ก็คือใส่ไป แต่พี่ก็เจอ น้องๆบางคนนะคะ ที่มีกลุ่มตัวอย่างหลายกลุ่ม ตรงนี้แหละค่ะ เกิดความสับสน มีอยู่คนนึงนะคะ เขาจะเก็บข้อมูลจากหลายๆกลุ่ม และแต่ละกลุ่มก็มีวิธีเก็บข้อมูลแตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเขียนสับสนมากเลย ตรงนี้น้องๆตั้งสติให้ดีค่ะว่ากลุ่มตัวอย่างมีกี่กลุ่ม ไม่ต้องไปแยกนะคะว่ากลุ่มสำหรับเชิงคุณภาพ กลุ่มสำหรับเชิงปริมาณไม่ต้องไปแยก อย่าเพิ่งไปแยก ให้บอกก่อนค่ะว่ามีกี่กลุ่ม มีใครบ้างมีกี่กลุ่มนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เป็นกลุ่มแรงงานนะคะ กลุ่มที่1คือกลุ่มแรงงาน กลุ่มที่2คือกลุ่มนายจ้าง กลุ่มที่3คือกลุ่ม นักบริหารหรือเจ้าหน้าที่ที่ดูแลพื้นที่นะคะ กลุ่มที่3แบบนั้น เขียนให้ชัดเจนแบบนี้ ไม่ต้องไปแบ่งแล้วค่ะว่ากลุ่มสำหรับเชิงปริมาณมีกี่กลุ่ม เชิงคุณภาพมีกี่กลุ่ม อย่างนี้สับสน เพราะว่าบางกลุ่มน้องก็ทำเก็บข้อมูลหลายแบบนะคะ มันจะสับสนไปหมดเลย กรอกว่ามีกี่กลุ่ม กลุ่มละกี่คนนะคะ และ จำนวนเท่าไหร่ ซึ่ง ถ้าเป็นเชิงคุณภาพ อันนี้ก็อาจจะไม่ซับซ้อน ก็คือเช่นกลุ่มละ12 คน กลุ่มละ15 คน แต่ก็ต้องใส่เหตุผลนะคะว่าทำไมถึงเป็น 12 ทำไมถึงเป็น 15 คน แต่สำหรับเชิงปริมาณที่ต้องมีการคำนวณกลุ่มตัวอย่าง คำนวณขนาดของกลุ่มตัวอย่าง งานวิจัยแบบนี้ต้องแสดงวิธีการคำนวณ ขนาดของกลุ่มตัวอย่างให้ชัดเจน ให้ถูกต้องด้วยนะคะ และเมื่อคำนวณมาเสร็จแล้ว น้องจะมีเผื่อ สัก 10% ไหมสำหรับกรณีที่กลุ่มตัวอย่างนั้นตอบแบบสอบถามไม่ครบถ้วน นะคะ เพราะว่า กลุ่มตัวอย่างอย่าลืมนะคะว่ากลุ่มตัวอย่างนั้นมีสิทธิ์ที่จะตอบหรือไม่ตอบในบางข้อได้ และถ้าเกิดเขาไม่ตอบเยอะ แบบสอบถามชุดนั้นก็ต้องเสียนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาคำนวณขนาดกลุ่มตัวอย่างต้องคำนวณเสร็จแล้วนะคะ ต้องเผื่อแบบสอบถามที่เผื่อจะเสียหรือเผื่อใช้ไม่ได้ไปด้วยนะคะ เช่นบางที่ก็อาจจะเพิ่มไปสัก 10% ก็ต้องใส่ให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ใช่ว่าคำนวณเป๊ะตามนั้นก็เก็บตามนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ เพราะว่ามันมีโอกาสที่แบบสอบถามไม่ complete ไม่เรียบร้อยนะคะ ก็ใส่มาให้ครบถ้วนว่าเรามีกลุ่มตัวอย่างกี่กลุ่ม แต่ละกลุ่มจำนวนเท่าไหร่นะคำนวณมาให้เรียบร้อยนะคะ กรณีที่มีการคำนวณนี่ถัดไปละค่ะ คือเรื่องของเกณฑ์คัดเข้าและเกณฑ์คัดออก ซึ่งพี่เคยทำคลิปต่างหากเอาไว้น้องไปดูอีกทีนึงนะคะ แต่ตรงนี้พูดอีกครั้งหนึ่งก็คือว่า กลุ่มตัวอย่างที่เราต้องการนั้นเราต้องกำหนดเกณฑ์คัดเข้า หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า inclusion criteria ให้ชัดเจนหมายความว่า เราจะเลือกกลุ่มตัวอย่างที่มีลักษณะอย่างไรเข้ามาใน งานวิจัยของเราซึ่งกลุ่มตัวอย่างที่เราคัดมานั้น ถ้าเราคัดมาตามนี้นะคะเราก็จะได้กลุ่มตัวอย่างที่ตรงกับความต้องการของการวิจัยของเรานะคะยกตัวอย่างเช่น inclusion criteria ของกลุ่มตัวอย่างในการที่จะมาตอบแบบสอบถามความพึงพอใจต่อการใช้สินค้าอย่างหนึ่งนะคะสมมุติอย่างนั้น เราก็จะระบุนะคะเช่นอายุ 18 ปีขึ้นไป 1 18 ปีขึ้นไป 2 ถ้าเราไม่จำกัดเพศนะคะก็ไม่ต้องพูดถึงละค่ะก็แค่อายุ 18 ปีขึ้นไป 2 เคยใช้ผลิตภัณฑ์นี้ มาแล้ว นะคะเคยใช้ผลิตภัณฑ์นี้มาแล้วนี่คือข้อ 2 ข้อที่ 3 อาจจะกำหนดว่า อ่านและเขียนภาษาไทยได้เพราะอะไรเพราะว่าเราจะให้เขานั้นกรอกแบบฟอร์มเองนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระบุตรงนี้นี่คือเกณฑ์คัดเข้าที่จะต้องระบุ ทีนี้ exclusion criteria คืออะไรคือเกณฑ์คัดออกที่ เราคำนึงถึงสวัสดิการคำนึงถึงความสำเร็จของโครงการเข้ามาเราเป็นห่วงนะคะเราเป็นห่วงสวัสดิภาพของอาสาสมัครและเราก็เป็นห่วงว่า โครงการนี้ จะไม่สำเร็จด้วยเหตุผลอะไรบ้างเพราะฉะนั้น exclusion criteria ก็ต้องใส่ไปนะคะยกตัวอย่างเช่น เมื่อกี้เราบอก inclusion criteria คืออายุ 18 ปีขึ้นไป เคยใช้ผลิตภัณฑ์นี้ และอันที่ 3 คือสามารถอ่านออกเขียนได้นะคะอ่านออกเขียนได้ภาษาไทย exclusion criteria ก็อาจจะเช่นนะคะเช่น มีสุขภาพที่ไม่แข็งแรงคือไม่สามารถที่จะตอบแบบสอบถามได้เสร็จนะคะคืออาจจะ มีสภาพร่างกายที่หอบเหนื่อยไม่สบายนะคะคือไม่สามารถที่จะกรอกแบบสอบถามอันนี้ได้นานถึง30 นาทีสุขภาพแบบนี้เราก็ไม่ควรที่จะให้อาสาสมัครท่านนั้นมีความเสี่ยงหรือมีความลำบากเป็นต้นนะคะนี่คือเกณฑ์คัดออกต้องระบุให้ชัดเจนหรือเป็นโครงการวิจัยที่จะต้องมีการทดลองมีการ เข้าร่วมโครงการระยะนานยาวนานนะคะเกณฑ์คัดออกก็คือว่า ถ้ากลุ่มเหล่านี้นะคะที่เราคัดเข้ามาแล้วเนี่ยเกิดเขาบอกว่า เขานั้นไม่สามารถที่จะอยู่เข้าร่วมโครงการได้ครบถ้วนเช่นโครงการของเรานั้นกินระยะเวลา3เดือน นะคะเมื่อเราเชิญเขาเข้ามาแล้วปรากฏว่าเราถามว่า คุณ ตาจะ อยู่ในพื้นที่นี้นานเกิน3เดือนไหมคะจะสามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ครบถ้วนทั้ง3เดือนไหมถ้าคุณตาบอกโอ้ยอยู่ได้ไม่นานหรอกเดี๋ยว สัปดาห์หน้าก็จะย้ายแล้วแบบนี้ก็เป็นเกณฑ์คัดออกนะคะที่เราไม่สามารถที่จะให้คุณตาเข้าร่วมโครงการนี้ได้หรือกรณีที่เกณฑ์คัดเข้าเราคัดเข้ามาแล้วแต่เราเป็นห่วงสวัสดิภาพที่ กลุ่มตัวอย่างที่นี้ที่เข้ามาแล้วนะคะเขาก็รู้สึกว่าเขาสุขภาพไม่แข็งแรงเพียงพอไม่สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการนี้เช่นอาจจะเป็น โรคที่ไม่สามารถที่จะคุยได้นานๆแบบนี้นะคะเราก็ต้องคัดออกเรียกว่าเกณฑ์คัดออกเกณฑ์คัดออกไม่ใช่เกณฑ์ที่ คนไข้หรือกลุ่มตัวอย่างขอถอนตัวเองนะอันนี้ไม่ใช่นะคะเป็นเกณฑ์ที่เมื่อเราคัดเข้ามาแล้วเราพบว่า มีบางสิ่งที่เป็นอุปสรรคต่อการเข้าร่วมโครงการหรือทำให้เขาสุขภาพไม่แข็งแรงเราก็เชิญให้เขาออกจากโครงการโดยที่เขายังไม่เข้าร่วมนะคะนี่คือเกณฑ์คัดออกเพราะฉะนั้นผู้ที่ ทำวิจัยต้องเข้าใจตรงนี้แล้วเขียนให้ชัดเจนว่าเกณฑ์คัดเข้าคืออะไรเกณฑ์คัดออกคืออะไรถัดไปคือเกณฑ์ ให้ถอนตัวออกจากโครงการก็คือว่าเมื่อเขาเข้ามาร่วมโครงการแล้วระยะหนึ่งเราเห็นว่าสุขภาพของอาสาสมัครไม่ดีพอเราก็เชิญให้เขาออกหรือเราเห็นว่าเขาไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ครบถ้วนตามที่เราต้องการเช่นเราต้องการให้เขามาร่วมโครงการทั้งหมด10ครั้งแต่ผ่านไปผ่านมานั้นเขามามั่งไม่มามั่งจนกระทั่ง ทำให้การ เข้าร่วมโครงการนั้นไม่ครบถ้วนแบบนี้เราก็ต้องเชิญออกว่าคุณตาคะคุณตาเข้าร่วมโครงการได้ไม่ครบทำให้การทดลองอันนี้ไม่สามารถที่จะแปลผลได้เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญคุณตาออกจากโครงการนี่คือเรียกว่าเกณฑ์ คัดเกณฑ์ยุติการเข้าร่วมการวิจัยหรือ withdrawal นะคะเป็นเกณฑ์ที่ให้ผู้เข้าร่วมการวิจัยนั้นยุติการเข้าร่วมโครงการวิจัยนะคะน้องๆเขียนให้ถูกต้อง เกณฑ์ที่4นะคะคือเกณฑ์ยุติโครงการวิจัยตรงนี้ถ้ามีน้องก็เขียนนะคะแต่ถ้าเป็นโครงการเชิงสำรวจอะไรทั่วๆไปเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะไม่ต้องยุติ โครงการที่จะเขียนในเกณฑ์ยุติโครงการนั้นหมายความว่าเป็นโครงการวิจัยที่มีการทดลองแล้วมันอาจจะเกิดอันตรายขึ้นต่ออาสาสมัครนะคะอาจจะเขียนว่าถ้าเกิดอันตราย กับอาสาสมัคร ถึงกับชีวิตหรือมีอาสาสมัครที่มี ภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นเกิน2คนโครงการนี้จะต้องยุติเป็นต้นนะคะอันนี้ก็ต้องเขียนไปแต่ถ้าเป็นโครงการทั่วๆไปไม่มี อันตรายไม่มีเหตุผลอะไรที่จะยุติอันนี้ก็ไม่ต้องเขียนก็ได้นี่คือการเขียนลักษณะประชากรเกณฑ์คัดเข้าคัดออกการยุติการเข้าร่วมโครงการวิจัยและการยุติโครงการวิจัยที่น้องๆต้องเขียนค่ะ